เคยรู้สึกใจหายแวบกันไหมคะ เวลาที่เราตั้งใจทำเล็บให้ลูกค้าแบบสุดฝีมือเลยนะ แต่แค่ไม่กี่วันต่อมา ลูกค้าทักแชทมาพร้อมกับรูปเล็บที่ลอกแล้ว โอ้โห วินาทีนั้นในหัวมันตื้อไปหมดเลยใช่ไหมคะ ไม่รู้จะตอบยังไงดี กลัวลูกค้าจะโกรธ กลัวว่าจะเสียลูกค้าไปเลย วันนี้นะคะ เราจะมาเปลี่ยนความกังวลใจตรงนั้น ให้กลายเป็นโอกาสในการโชว์ความเป็นมืออาชีพ แล้วก็สร้างความเชื่อใจจากลูกค้าให้มากขึ้นไปอีกค่ะ พอเจอสถานการณ์แบบนี้ปุ๊บ ความคิดแรกที่แวบเข้ามาในหัวอาจจะเป็น เออ หรือว่าลูกค้าใช้มือหนักไปหรือเปล่านะ หรือ อุ๊ย ต้องรีบขอโทษแล้วบอกให้เขามาเข้ามาแก้ฟรีเลยดีไหม ใจเย็นๆก่อนค่ะ ก่อนที่จะพูดหรือพิมพ์อะไรออกไป เรามาหยุดคิดกันสักนิดนึงก่อน สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือการปรับความคิดของเราก่อนเลยค่ะ เรื่องเนี้ยมันไม่ใช่การหาว่าใครผิด ช่างผิด หรือลูกค้าผิด ไม่ใช่เลย แต่มันคือการสวมบทเป็นนักสืบค่ะ เราต้องหาให้เจอว่าทำไมมันถึงลอก พอเราเจอสาเหตุที่แท้จริง เราก็จะแก้ปัญหาได้ตรงจุด แล้วก็นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่แยกระหว่างช่างทั่วไปกับช่างมือโปร โอเค มาดูกันดีกว่าว่าในหัวของช่างมือโปรเนี่ยเขาคิดอะไรกันอยู่ เป็น step แรก ๆ ก่อนที่จะพิมพ์ตอบลูกค้าไปแม้จะคำเดียว เขาจะมี checklist ในใจที่ run ไปก่อนแล้ว แบบนี้เลยค่ะ คำถามแรกที่ต้องถามตัวเองเลยคือ มันลอกตอนไหน เวลาเนี่ยเป็นตัวบอกใบ้ชั้นดีเลยนะคะ ถ้าเพิ่งทำไปแค่ สองถึงสาม วันแล้วลอก อืม อันนี้น่าสงสัยว่าอาจจะเป็นที่ฝั่งเราเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคนิค การเตรียมหน้าเล็บ หรือว่า base coat ที่ใช้อาจจะไม่ถูกกัน แต่ถ้ามันไปลอกเอาตอนเข้าสัปดาห์ที่ สอง ที่ สาม อ่า อันเนี้ยอาจจะมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วล่ะ เช่น การใช้มือของลูกค้า หรือว่าเล็บที่มันยาวเกินไปนั่นเองค่ะ พอเรารู้เรื่องเวลาแล้ว เบาะแสต่อไปที่สำคัญมากๆก็คือ มันลอกมาจากตรงไหนค่ะ เพราะแต่ละจุดที่มันลอกเนี่ย มันฟ้องสาเหตุที่ต่างกันไปเลยนะ แอมมาดูกัน ถ้ามันเริ่มเผยอออกมาจากปลายเล็บ ลองนึกภาพตามนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเราอาจจะเก็บงาน ซีลปลายเล็บได้ไม่ดีพอ หรือบางทีลูกค้าอาจจะใช้มือหนัก ใช้ปลายเล็บแกะของเปิดกระป๋องบ่อยๆ หรือในบางเคส ก็เป็นเพราะทรงเล็บของลูกค้าเองที่งุมลงตามธรรมชาติทำให้ปลายเล็บต้องรับแรงกระแทกเยอะกว่าปกตินั่นเองค่ะ แต่ถ้ามันเริ่มยกตัวลอยมาจากโคนเล็บหรือขอบขอบเล็บแล้วก็ อันนี้แทบจะชี้เป้ากลับมาที่ขั้นตอนการเตรียมเล็บของเราแบบเต็มๆเลยค่ะ อาจเป็นไปได้ว่ามีเจลไหลไปเลอะบนผิวหนังนิดนึง แล้วเรามองไม่เห็น พอโอบแล้วมันเลยไปดึงแผ่นเจลให้ยกขึ้นมา หรือเราอาจจะยังเคลียร์หลังบริเวณโคนเล็บได้ไม่สะอาดพอนั่นเอง ส่วนเคสที่เจอแล้วใจหายที่สุดเลย คือหลุดออกมาเป็นแผ่นเดียวกัน อันนี้น่าตกใจก็จริง แต่มันก็บอกสาเหตุได้ชัดเจนที่สุดเหมือนกันค่ะ มันหมายความว่ารากฐานที่เราลงไปเนี่ย มันไม่ยึดเกาะเลย อาจจะเพราะหน้าเล็บยังมีความมันหลงเหลืออยู่ ตัว base coat ที่ใช้อาจจะไม่ถูกกับหน้าเล็บของลูกค้า หรือที่เจอกันบ่อยๆ ก็คือการอบที่ยังไม่แห้งสนิทดีนั่นเองค่ะ หลังจากวิเคราะห์จากสภาพเล็บของลูกค้าแล้ว ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดของช่างมืออาชีพคือ การหันกลับมามองที่ตัวเองค่ะ เราต้องถามตัวเองอย่างซื่อสัตย์เลยนะ ว่าขั้นตอนการเตรียมหน้าเล็บ หรือการ prep ของเราในวันนั้น มันสมบูรณ์แบบจริง ๆ แล้วหรือยัง บางทีวันนั้นเราอาจจะรีบไปนิดนึง ลองทบทวนดูอีกทีสิคะว่าเรา buff หน้าเล็บจนทั่วดีแล้วจริง ๆ ใช่ไหม ตอนที่ใช้ cleanser เช็ดคราบมันกับฝุ่นนี่เช็ดเกลี้ยงทุกซอกทุกมุมจริงหรือเปล่า แล้วหนังตรงโคนเล็บนั่นล่ะ เราจัดการเคลียร์พื้นที่จนสะอาดหมดจดจริง ๆ หรือเปล่าคำตอบมันอาจจะซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ พวกนี้ล่ะค่ะ เมื่อเราสำรวจขั้นตอนของตัวเองอย่างละเอียดแล้ว และค่อนข้างมั่นใจว่าเราทำทุกอย่างเป๊ะจริง ๆ คราวนี้เราถึงจะเริ่มมองไปที่ปัจจัยภายนอกค่ะ นั่นก็คือไลฟ์สไตล์หรือการใช้ชีวิตของลูกค้านั่นเอง เคยเจอกันใช่ไหมคะลูกค้าที่บอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย แต่พอซักไปซักมา อ๋อ ชอบซักผ้าล้างจานด้วยมือเปล่าทุกวัน โดยไม่ใส่ถุงมือ หรือบางทีลูกค้าอาจจะชอบไว้เล็บยาวมากๆ แต่งานที่ทำกลับต้องใช้มือสมบุกสมบันตลอดเวลา แรงกระแทกที่ปลายเล็บมันก็เยอะ โอกาสที่เล็บจะลอกก่อนเวลาก็สูงเป็นธรรมดาค่ะ เอาล่ะ พอเรามีข้อมูลในหัวครบแล้วจากการเป็นนักสืบเมื่อสักครู่ ก็มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดค่ะ นั่นคือการพูดคุยกับลูกค้า ตรงนี้แหละที่เราจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส เปลี่ยนลูกค้าที่กำลังไม่พอใจ ให้กลายเป็นแฟนคลับที่เชื่อใจในความเป็นมืออาชีพของเรา ถ้าจากที่เราวิเคราะห์แล้วว่าปัญหาน่าจะมาจากเทคนิคของเราเอง ให้เราพูดแบบนี้เลยค่ะ รอบนี้เดี๋ยวขอลองปรับวิธีเตรียมหน้าเล็บกับเปลี่ยน base coat ดูนะคะ ตัวเดิมอาจจะยังไม่ค่อยเกาะหน้าเล็บเท่าไหร่ เดี๋ยวรอบนี้ดูแลให้ละเอียดเป็นพิเศษเลยค่ะ ประโยคแบบนี้นะคะ มันแสดงความรับผิดชอบอย่างมืออาชีพ ไม่ได้โยนความผิด แต่แสดงให้ลูกค้าเห็นว่าเราใส่ใจและพร้อมจะแก้ไขให้ดีขึ้น มันสร้างความรู้สึกว่า อืม ช่างคนนี้พึ่งพาได้ แต่ถ้าดูแล้วว่าน่าจะเป็นที่การใช้งานของลูกค้ามากกว่า เราก็สามารถให้คำแนะนำอย่างเป็นมิตรได้ค่ะ ลองใช้โทนเสียงแบบนี้ดู ดูจากรอยลอกตรงปลาย น่าจะเพราะเราใช้งานเยอะแน่ ๆ เลยค่ะ รอบนี้ลองตัดให้สั้นลงหน่อยไหมคะ น่าจะช่วยให้ทนขึ้นเยอะเลย มันไม่ใช่การตำหนินะคะ แต่เป็นการให้คำแนะนำในฐานะผู้เชี่ยวชาญที่อยากให้เล็บสวยๆ อยู่กับลูกค้านานขึ้น เป็นการแก้ปัญหาร่วมกันค่ะ เห็นไหมคะว่าหัวใจของมันจริง ๆ ก็คือการสร้างความรู้สึกว่าเรากับลูกค้าอยู่ทีมเดียวกัน เราไม่ได้กำลังเถียงกันว่าใครผิด แต่เรากำลังช่วยกันหาทางออกที่ดีที่สุด เพื่อให้ผลงานออกมาสวยและทนทานที่สุด จำประโยคนี้ไว้ในใจเลยนะคะ ความคิดแบบนี้ล่ะค่ะ ที่จะยกระดับเราจากการเป็นแค่คนให้บริการทำเล็บ ไปสู่การเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ลูกค้ายอมรับและไว้ใจ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเราเป็นทีมเดียวกันได้ ปัญหาที่เกิดขึ้นจะกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลยค่ะ ดังนั้น ครั้งหน้าที่โทรศัพท์แจ้งเตือนพร้อมข้อความจากลูกค้าว่า เล็บลอก แทนที่จะใจหาย ลองสูดหายใจลึกๆ แล้วเปิดแฟ้มสืบสวนในใจตามขั้นตอนที่เราคุยกันในวันนี้ดูนะคะ แล้วจะพบว่าการแก้ปัญหานี้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยค่ะ แถมยังเป็นโอกาสให้เราได้โชว์ความเป็นมืออาชีพของเราอีกด้วย